สวัสดีครับพี่น้องบรรยากาศเช้าๆนะครับขายของคือเก่า มื้อนี้อากาศดีครับ ฟ้ามืดครึ้มนะครับช่วงบรรยากาศก่อนเข้าพรรษานะครับ เงียบสนิทคือเก่านะครับแต่ก็ขายของคือเก่านะครับ รถกำลังมาจากตลาดนะครับ ปิ้งย่างของขายยามเช้าทุกๆเช้านะครับพี่น้อง นี่คือบ้านโนนสวนป่าตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับรับชมบรรยากาศเช้าๆขายของตอนเช้าไปนำกันนะครับพี่น้อง ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามากดติดตามรับชมนะครับบรรยากาศอีสานยามมื้อเช้าทุกๆเช้านะครับ ปิ้งปลาดุกยี่สิบห้าบาทปิ้งหมูห้าบาทนะครับ
ผมเว้าม่วน
หมูพวงทอดหมูปิ้งตอนเช้าๆนะครับ รถกำลังมาจากตลาดเช้านะครับ
ครับ
อันไหน รถน้ำแข็งมาส่ง นะครับรถขนกาไปดำไห้ดำนานะครับ รถน้ำแข็งวารีเทพ ขนกาเซานาเนาะคนเพิ่นชาวนาก็ต้องขนกาไปดำนานะครับพี่น้องผู้แก่กล้า ครับรถน้ำแข็งวารีเทพก็มาส่งนะครับทำหน้าที่ตอนเช้าๆนะครับ พระก็มาบิณฑบาตแล้วนะครับ สวยๆเสาร์นี้นะครับก็บ่สวยดอกครับพี่น้องตีหาเครื่องนะครับ ตีหาเครื่องกระแจงแล้วนะครับทุกมื้อเนี่ยมันหนาฝนนะครับ เจ้าหน้าที่ส่งน้ำแข็งมันก็มาตามหน้าที่นะครับผมส่งหาเงินตอนเช้าๆนะครับ คนหากับข้าวก็มาแต่เช้าคือเก่านะครับพี่น้องแต่ก็ห่างๆนะครับขายของเงียบๆแน่นะครับช่วงนี้ ครับ ชาวนามันจะคุยกันนะครับเสียวกะไปดำนานะครับ ผู้เฒ่าผู้หนุ่ม อืมรถขนกะ ผู้ผู้แก่กะ
เขาร้องกัน ตัวเขาร้องเออมันที่บอกร้องเขาลงไป เขาร้องกันคือเขา ว่า หมอสองเขาว่า เปล่าเบียร์
ลูกค้าก็มาซื้อกับข้าวนะครับ บางหูบางตานะครับ
แต่ถามคนเขาไปเห็นตอนนั้นเนาะหมอสองผู้ตาย
ผู้ใหญ่บ้านก็สิประกาศเองดอก ผู้ใหญ่บ้านก็สิประกาศดอก
เพราะว่าเขาไปลงทะเบียนผู้ใหญ่บ้านประกาศว่าคนกัน ได้นั่นเขาก็ฮู้อยู่แต่เขาก็ไป ลงทะเบียนผู้สูงอายุอยู่อบต บ่ทันได้ไปอยู่ ปกติมันอยู่ในสำเนาเฮาอยู่แล้วก็ฮู้อยู่แล้วเนาะ สิไปลงทะเบียนนี่ โอ้ยตัวนั้นเขาเฮ็ดให้ ที่เฮ็ดให้ที่เฮ็ด
ท่านสุวิทย์นะครับ เสื้อสีเขียวๆนะครับ ท่านสุวิทย์ลินทร
ไปลองคนอื่นมาไปเฮ็ดเองก็ได้ก็ไป คือว่ามันโทษเด้อร้อง ตัวนี้ผู้เว้าแน่มันสิทธิของเจ้าของเนี่ยคนอื่นเขา ไปเฮ็ดให้ดอกเฮ็ดเอาเองนะแต่มันของเจ้าของสิได้เฮ็ดได้คนอื่นเขาลำบากนะ บางคนบ่เข้าใจก็เป็นหนี้บุญคุณเด้บัดนี้ แต่บางคนใจดีก็ ช่วยเหลือกันไปบ่ล่ะคนเฮามันคนอยู่แต่ละคนเฮาเฮ็ดเฮาเฮาสบายใจดีกว่า บ่ยาก ก็ไปที่ว่าการอบตจังซี่บ่ล่ะเขาก็คนคือกันกับเฮาดอกมันบ่ยาก เขาก็ใส่หน้ากากเฮ็ดงาน เลิกงานเขาต้องถอดหน้ากากไว้หม้องเฮ็ดงานแล้ว หัวโขน
ร้านเจฝนนะครับ ขายของนะครับเช้าๆนะครับ เงียบคือกันนะครับ ครับอันนี้สาย สายถอนยามมื้อเช้านะครับท่านมานิตลินทรกับท่านสุวิทย์ลินทรนะครับ คู่หูดูโอนะครับ สายถอนเบียร์ยามมื้อเช้านะครับ เอาอันไหนครับ เหรอ เหรอ ครับ
ถามผม บ่ได้ ผมมาบอกผมยังว่าว่า
<laughs>
เนาะ
นะลูกนะ
ไปไหนก็ต้องมา หามา ไปเป็นบ่าย ไปกับหมูนั่น ถ่ายรูปหาหรอ
เอาตัวไหนคะ
ตะกี้มันถ่ายบ่ได้เด้นี่
ตัวใหญ่นี่ป่ะ อันหนึ่งนะ
ตะกี้ถ่ายภาพบ่ได้ ตะกี้
เอาหมูก่อนแล้วเขาเอาอันนั้นลูกมันติดกัดทอง
เป็นเดือนสองเดือนผมฝากผู้ใหญ่มาเลยผู้ใหญ่ก็มาประกาศเลยครับ เดี๋ยวร้อย
ครับรถน้ำแข็งประสงค์ทรัพย์ก็มาคิวต่อไปครับ ครับท่านมานิตตินทรกับท่านสุวิทย์ตินทรนะครับสายถอนยามมื้อเช้านะครับเบียร์ เช้าละขวด ครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวมาพบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ
จักบาทสิบห้าบาท
ควันขโมงว่าติ
ตัวนี้เลยเช่าเพื่อน
<laughs> เช้าหา
อยู่เลย
เดี๋ยวไปขี่ที่ข้างซื้อเขาขอไปกินให้ลูก